ข้าวสีทองเต็มท้องทุ่งครับทุกท่านสวยงามมากๆ ความสูงจากยอดเขาลงมาตรงที่เขาเกี่ยวนี่อยู่ประมาณสัก
จ้า จ้าป้องนั่งมันนี่ล่ะป้อง
ประมาณสักสองฟุตเนาะ
จ้าป้องมันนี่ล่ะ
ครับผม อ๋อ ครับตรงป่องมันอ๋อมันมีมีป่องอยู่เป็นบ่ครับ
จ้ามันนี่ป้อง
จากลำต้นลงไปหนึ่งป่อง
งับใต้ป้องมันนี่ล่ะ
โอ้แล้วเขาก็เกี่ยวใต้ป่องมันนี่เนาะ เออ วิธีเกี่ยวเขาเขาเขาเบิ่งยังไงครับเวลาเขามันสมควรพอเกี่ยวเขาเบิ่งใบมันบ่
จ้าก็เบิ่งใบมันก็เบิ่งกกเม็ดมันนี่
อืม
เขาแช่
ครับผม
นี่นี่มันมันเป็นป่องสักดาจริงบ่
อ๋อ เป็นป่องอยู่แล้วเขาก็เกี่ยวตรงป่องมัน
จ้า เขาก็ตัด
มือซ้ายจับต้นเขามือขวาจับเกี่ยว
จ้านี่ จ้า
เวลาเขาดึงเขาสิใส่เกี่ยวประมาณเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าองศาเนาะมันค่อยเข้าง่าย
จ้า จ้า นี่ล่ะ
อืม โอ้ อืม
ก็เป็นสิล่ะ
ครับผม โอเค เกี่ยวอยากลองเบิ่งครับ
จ้า
พอเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็เอามาตากไว้อย่างสิประมาณนี้เนาะ
จ้า
ครับผมเวลาเกี่ยวเราก็จะจับ แล้วแต่คนถนัด ใครถนัดมือขวาก็จับเกี่ยวจับเคียวหรือจับเกี่ยวนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวประมาณนี้ครับผมต้องผม อันนี้ครับผมเวลาจับนะครับมือขวาจับเกี่ยวเนาะครับ
จ้า
คุณแม่เพิ่นว่าไอ้
เอาถุงมือบ่
อ่าบ่เป็นหยังครับจากจากยอดเข่าลงมาเนี่ยมันจะมีป่องหนึ่งพอดีครับผม
จ้าจ้านั่นนั่นป้องมันใต้ป้อง
เขาก็จะ เขาก็จะเกี่ยวก่อนนะครับเอาเกี่ยวมาประมาณนี้แล้วเขาก็จับ
เอาใต้ป้องจ้าเอาใต้ป้องบาดนี้ จ้านั่นล่ะเอาใต้ป้องมันจะงาม
เอาตรงนี้ประมาณสี่สิบห้าองศา
จ้าจ้า
ดึงประมาณนี้เนาะครับเนาะอ๋อ
จ้า
ครับการเกี่ยวเขามันก็บ่แม่นเรื่องยากครับถ้าเรารู้นะรู้วิธีการมันจะเกี่ยวบ่ยากบ่ยากนะครับ
จ้า <laughs> จ้า ผู้เพิ่นคล่องเพิ่นก็บ่ยากกัดปัดปัดไป
อ๋อ ประมาณนี้เห็นบ่ครับเสร็จแล้วเขาเอาไปจังไดครับ
นี่ล่ะมันก็ได้งามจ้า เฮาก็ไปวาง
โอ้
วางเทินนี่ก็ได้
บ้านเทินนี่ก็ได้เนาะ
จ้า
ประมาณ ประมาณนี้จริงๆเนาะครับ
จ้า
อืม
นั่นล่ะมันจะได้งามมันเอาเฮาเอาป้องมันนั่นล่ะ
อ๋อตรงนี้ วิธีนะครับ
อืม
เอาตั้งตรงๆให้ผมครับ ตั้งให้เห็นผม ครับ
อืม
ตั้งไว้ประมาณนั้นนะครับ
อืม
อ๋อ
อืม
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
จ้านั่นล่ะมันจะงาม้
โอ
เฮาเฮาเบิ่งป้องมันมันสิได้เพียงกันริบริบไป
อืม
บ่ยากจักเม็ด
มันจะพอดีกันไปหมดเลย
จ้ามันก็พอดีไปหมดเลย
ครับเขาก็จะนับหนึ่ง
มันเลื่อนกันก็บ่เลื่อนหลาย
ครับนับหนึ่งไม่กันสิเนาะ
จ้า
โอ้มือเขาพยายาม
จ้าพยายามเบิ่งมือ
บ่ มันก็จะมีระดับอยู่แล้วเนาะ
จ้าเห็นบ่มีอันดับเฮาเบิ่งป้องมันนั่นล่ะป้องมันนั่น
โอ้
นั่นล่ะอันแม่นเลยนั่น นั่นล่ะ
อืม
<laughs>
โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ